ปัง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 ปีสุดปังปังข้าวเหนียวมะม่วงต้องเข้าแล้วปะมิลลี่ fever เดี๋ยววันนี้จัดไป ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ดูไบนะคะ ก็เห็นที่ไทยตอนนี้กระแสข้าวเหนียวมะม่วงกำลัง fever เลยใช่ไหมคะ ก็ก็เลยอยากจะทำข้าวเหนียวมะม่วงกินเองที่ดูไบนี่แหละค่ะ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าวันนี้ต้องจัดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
Oh, come on.
แต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องไปหามะม่วงก่อนนะคะทุกคน แล้วมันจะมีไหมล่ะ เราลงมาหาซื้อมะม่วงที่ซูเปอร์กันนะคะทุกคน อุ๊ยมีมะม่วงด้วยแหละ มะม่วงอะไรเนาะนี่ Mango เคนเปรู มะม่วงจากเปรูเหรอ สีสันสดใสเชียวอร่อยไหมเนี่ย แล้วก็ราคาอมแม่เจ้า สามสิบห้าจุดห้า ดีแรม ตกกิโลละ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยยี่สิบห้า บาท ลูกนี้ สิบ ดีแรม ก็ประมาณ เก้าสิบ กว่าบาท เก้าสิบสอง บาท ลูกเดียว ว้าว ขอซื้อเขาครึ่งลูกเขาขายไหมแว่ มะม่วงจากเยเมน มะม่วงตุรกี มะม่วงอินเดีย มะม่วงเปรู เอามะม่วงไหนดีคะเพื่อนๆ สรุปคือได้เยเมนมาค่ะ ถูกสุด จะทำข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้องมีข้าวเหนียวใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าแน่นอนที่ดูไบหาซื้อไม่ได้ เราต้องนึ่งข้าวเองค่ะ กล้วยนึ่งข้าวเป็นนะคะทุกคน เห็นหน้าแบบนี้กล้วยนึ่งข้าวแกว่นเด้อ แต่ว่าอุปกรณ์ในการนึ่งข้าวตามนี้เลยค่ะ เงี้ยว อุปกรณ์ในการนึ่งข้าวนะคะ ต้องบอกเลยว่าตามมีตามเกิดเท่าที่หาได้ที่นี่นะคะ อันนี้กล้วยแช่ข้าวไว้แล้วนะคะ ในกระป๋องโยเกิร์ต แล้วก็คือที่นี่มันไม่มีผ้าขาวบางค่ะทุกคน ก็เลยต้องไปหาไปหาผ้าขนหนูที่บางที่สุดในร้านนะคะ ได้มาประมาณนี้ค่ะ
เย้
โอ้โอ้ ทำไมมันเอียงงี้หว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ น่าจะสุกแล้วโอเคค่ะ ข้าวเหนียวพร้อม ส่วนประกอบอย่างอื่นก็กะทิน้ำตาล เกลือ มะม่วง ส่วนเนื้อที่เห็นนั้นไม่เกี่ยวนะคะ เริ่มด้วยกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไป ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยให้กะทิมันๆนะคะ สัดส่วนก็ชิมตามใจชอบเลยจ้า จากนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป ละลายข้าวเหนียวไม่ให้จับตัวเป็นก้อนนะคะ
เราก็จะได้ข้าวเหนียวในน้ำกะทิแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ เขาเรียกมูลข้าวนะคะ
ต่อไปมาทำน้ำกะทิที่ใช้ราดนะคะ ใส่กะทิลงไป ใส่เกลือนิดหน่อย ข้าวเหนียวมูนเรียบร้อย น้ำกะทิพร้อมค่ะ เตรียมมะม่วงนะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่ามะม่วงอันนี้ ไม่รู้ว่ามะม่วงอะไรเหมือนกันไม่เคยกิน เขาทำอย่างนี้ไหมอ่ะไม่สวยเลยอ่ะ เขาทำอย่างนี้เปล่าวะ ปรากฏว่านิ้วหาย คงนี้แหละเนาะ แล้วก็อย่างนี้ปะบร อ๋อ เอาเดี๋ยวเอาสองอันไหม อืมนี่ฉันไม่สวยเลยอะ มะม่วงช้ำนะคะทุกคน บร ว้า เย้ go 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 มาชิม ใส่ดอกมะลิหน่อยไหม ต้องมีน้ำกะทิราด น้ำกะทินะคะ ราดตอนกินนะ ราดนี้ด้วยไหม รสชาติว่าไงอีกเรื่อง ลองมาชิมกันนะคะ เอามะลิออกก่อน ใส่น้ำกะทินะจ๊ะ ใส่เยอะๆเลย เขาเขาต้องราดน้ำกะทิในข้าวหรือว่าในมะม่วงอะ ราดเลยแล้วกัน หวานมันฉันคือเธอ กินกับมะม่วง กินไงวะเนี่ยมะม่วงแบบนี้ ไม่รู้มะม่วงอะไรเหมือนกันนะคะ ที่นี่ไม่มีน้ำดอกไม้อะ น้ำดอกไม้บ้านเราคือเลิศสุดละ อืมเฮ้ยไม่ได้แย่มะม่วงหวานเฮ้ยมะม่วงหวานอะ หวานหอมอะ หอมออกจมูก เดี๋ยวเราลองกินกับบลูเบอร์รี่ไหม อืม ราสเบอร์รี่ ก็ได้เหมือนกันนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ โอเค อร่อย
มะม่วง
Do you know this one?
เออ
What what the name?
ขนุนมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอโอ้ตกลาวเหนือแต่ว่าเนาะ ข้าวนึ่งมะม่วง
อืมไม่หวาน but อร่อยมาก ไม่ไม่หวานไม่หวาน อืม
มะม่วงหวานไหม
มะม่วงหวาน
Eat ข้าวเหนียว with raspberry เหรอ
For me
How about your feeling?
better with มะม่วง
มะม่วง yes the best is มะม่วง
Best มะม่วง
Yes okay. Mission complete ค่ะ ภารกิจข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้สำเร็จแล้วนะคะ ขนมไทยอร่อยทำง่ายเพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ อยากจะเอาไปให้เพื่อนๆข้างห้องชิม แต่ว่าช่วงนี้เขารามาดอนกันอยู่นะคะ อดเสียใจด้วยนะจ๊ะ ที่ไทยตอนนี้ฤดูมะม่วงด้วยใช่ไหมมะม่วงเยอะแยะเลย ราคาถูกกว่าที่นี่ด้วย ยังไงช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรไทยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เที่ยวกับกล้วยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า